ที่ต่อไปแล้ว
อันนี้คืออีกหนึ่งที่นะคะ อยู่ที่ Tree Square อยู่ตรงทาวน์อินทาวน์ค่ะ
นี่ถิ่น
ฮะเทน
เด็กบดินทร์ถิ่นเรา
แถวนี้แต่ตอนที่เราอยู่เนี่ย ยังไม่มีอันนี้
เอาเหรอพี่ถึงว่าสมัยก่อนไม่น่าจะมีนะ
ยังไม่มียังไม่มีเมื่อก่อนตรงนี้เหมือนเป็นแบบที่โล่งๆมั้ง
ร้านเช่าชุด
อ๋อ ลืม
อยู่ข้างหลังนี้นะฮะชื่อว่าร้านอรพิมอยู่ตรง
ค่ะ
Tree Square นะฮะในทาวน์อินทาวน์เข้าไปดูกันดีกว่า
ค่ะ ไปไปไอ้ปั้นทำไมไม่ทำงาน
โอ้โห ดูโปรดิวเซอร์เนี่ยดูนะปัดนะฮะ
ตอนนี้
ช่วยไปคุมงานนิดนึงฮะไปนู่นฮะ
อ่ะ
ไม่ต้องมาคุยกับน้องเขาก่อนน้องก็เป็นลูกค้าประจำที่นี่
อ๋อ เหรอไม่งั้นพี่บีก่อนเต้ยไปดูข้างในก่อน
อ้าวอะไรวะ
อ่ะแล้วมาจำที่นี่เหรอ นี่น้องโปอ่ะน้องแพรนี่ไงพี่สั่งดอกไม้ให้น้องแพรวันนี้
ขอบคุณนะคะพอแล้ว
ครับ ผมสั่งมาให้แล้วจัดมาให้ไปเต้ยทำงานดีกว่าไป
เราอยู่ในร้าน Orapimdresses แล้วค่ะ
อ๋อใช่
มัวแต่พูดกัน
คุยกันเพลินนี่
สวัสดีค่ะพี่อรพิมปะคะ
น่าจะเป็นพี่อรพิมแน่เลยสวัสดีครับพี่พิมพ์ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อรพิมออมค่ะ
พี่ออม
อ๋อน้องพี่ออม
ออม
แต่อ๋อไม่ใช่พี่พิมพ์แต่ว่าชื่อจริงของอรพิมพ์
อ๋อ คือ ชื่อจริงชื่ออรพิมใช่ไหมคะ
ใช่อรพิม เหมือนชื่อร้านค่ะ
อ่ะ
งั้นเต้ยเรียกว่าพี่ออมนะคะโอเค
โอเคค่ะ
พี่ออมที่เปิดมานานหรือยังครับที่ร้านตรงนี้
ก็ถ้าร้านตรงนี้เปิดมาประมาณจะ6 เดือนค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำพวกงานดีไซน์กับเพื่อน
อ๋อ6 เดือน
อ๋อเป็นงานดีไซน์เกี่ยวกับเสื้อผ้าไหมคะ
ค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไปค่ะ
อ
อ๋อแสดงว่าทำเกี่ยวกับแฟชั่นมาเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
ื ม
อ่ะมาเปิดร้านเช่าชุดดีกว่า
อืม
ใช่ธุรกิจมันกำลังมาแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อะไรเอ่ย
ใช่
ประกอบกับเรียนทางด้านนี้แล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเข้ามาอย่างนี้ดีกว่า
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีร้านเช่าชุด
เดี๋ยวไม่เห็นหน้าผม
ซึ่งเป็นชุดเดรสอะไรเงี้ยเยอะมากเลยค่ะ ได้ข่าวว่าร้านนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่าตัดเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นชุดใหม่หมดเลย
ใช่
แล้วชุดมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
นั่นนะสิ
นี่ตัดเองหมดเลยเหรอ
แล้วไซส์
ก็
นี่กี่
อะคะ
ออกแบบ
ชุดน่ะทั้งหมดในร้าน
เกือบ500ค่ะจริงๆมันมี
โอ้โหถึงบอกเยอะมากจริงคุณผู้ชม เข้ามาแล้วแบบ
แล้วเรื่องไซส์อะคะถ้าเกิดเราตัดออกมาก่อนแล้วถ้าเกิดไซส์มันไม่ได้
แก้ให้
ใช่ แบบ
เราแก้ได้
มี fitting ให้แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยบางทีสายไม่
อ๋อ
อ๋อ
พอดีหรือเอวอะไรเงี้ยก็มี
อะไร
fitting
แล้วถ้าอย่างเต้ยเนี่ยไซส์เล็กสเปคคนแคระอะ มีไหม มีไซส์เล็กขนาดนี้ไหมแบบ
มีค่ะแต่ว่าอาจจะแบบไม่เยอะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วคิดว่ารูปแบบไหนสไตล์ไหนของชุดราตรีที่ร้านเหมาะกับคนตัวเล็ก สั้นๆหรือว่ายาวๆหรือแบบสีอะไรอะไรเงี้ย
จริงๆใส่ชุดยาวก็ได้นะคือทุกวันเนี้ยส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะชอบชุดยาวแล้วก็อาจจะใส่เหยียบตึกนิดนึงแต่มันก็จะมีบางชุดที่มันอาจจะไม่ได้ยาวจนแบบว่า
<coughs> สีอะไร
ค่ะ
ยาวมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าสำหรับคนตัวใหญ่ล่ะ
แล้วก็ได้
มี plus size ไหมคะมีแบบ
ตัวใหญ่คุณโอ่งอะ
เฮ้ยพี่เป๊กเขาโต
สมมุติ
อย่าไปว่าเขา
พี่เอาให้เห็นภาพ
อ๋อ
ใจร้าย
อ่ะถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้นผมขอตัวช่วยฮะ
ใจร้ายเนาะ
ผมขอตัวช่วย
ขอเปิดตัวพี่เบลค่ะ
พนักงานจากแบงค์ชาแนลมิลาเบริต้า
อย่างนี้พอมีชุดให้พี่เบลไหม
แต่อันนี้ผมถอนคำพูดว่าหุ่นโอ่งออก เป็นหุ่นตุ้ยนุ้ยแทน
เอออย่างนี้ดีกว่าน่ารักกว่า
อย่างนี้เราจะมีชุดราตรีในรูปแบบไหนและสีอะไรจัดให้
ช่วยขึ้นนิดนึง ก็ คือจริงๆอ่ะที่ร้านมีถึงแค่ประมาณ30ถึง32แต่ว่า
อ๋ออย่างนี้รบกวนให้เอาผ้าพันเอานะคะ
เอาอันนี้เอา
ผ้าผูก
พี่เดี๋ยวพี่ไปเอาผ้าม่านที่บ้านไหม
ส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งตัดค่ะถ้าไซส์พิเศษอะสั่งตัดร้านเรารับตัดด้วย
อ๋อ ราคาสั่งตัดนะ
แล้วเรื่องราคา
6,000ขึ้นค่ะ
ราคาสั่งตัด 6,000
อืม ทุกทุกชุดทุกไซส์ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม
คือถ้าแบบแบบยากๆเยอะๆแบบมีเดฟเยอะๆแบบว่าผ้าพิเศษลูกไม้พิเศษแพงๆอะไรเงี้ยก็จะแบบราคาสูงกว่านี้
อืม อืม อืมแต่ว่าคือเริ่มต้นจาก 6,000 บาท
สตาร์ทค่ะ
เช่าเหรอครับมาลืมถามเงื่อนไขในการเช่าว่าเงื่อนไขในการเช่าเป็นยังไงเท่าไหร่บ้าง
เช่ามี 1,200ถึง3,000ค่ะ
อ๋อแล้วต้องมีค่ามัดจำหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มัดจำที่นี่จะเก็บไม่ได้เยอะมากเพราะว่าบางทีลูกค้าไม่ค่อยไหว
ประมาณ 100,000อ๋อ
300,000 ไม่ใช่
เยอะไปอ๋อ
ได้ น่าจะแพงไป
ฮะ อ๋อ
ใช่แต่ว่าเอาเป็นว่ามี colorful หลากหลายสไตล์มาก
เออ
หลากหลายสีสัน
ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยมีสีแดงสีฟ้าสีขาวสีเทาสีชมพู
มหัศจรรย์พันลึก อ่ะเข้าไปดูกันในร้าน เนี่ยนี่ก็
นี่อย่างชุดเนี้ยค่ะมันจะเป็นสไตล์แบบผ้าไหม
อ่ะชุดนี้
เอ้ยอย่างนี้สวย
ญี่ปุ่น
ฮะ
นะ
อย่างเงี้ยมันก็จะแนวแบบ
เฮ้ยอย่างนี้สวยนะดูเป็นแบบคุณสู่ขวัญ้อะ
โอ ได้ผ้าไหมญี่ปุ่น
ใช่ป่ะดูคุณสู่ขวัญอะ
แนวแบบเรียบหรูหน่อย
คุณสู่ขวัญเหรอนะ
จริงๆสวยงามอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้2,500ค่ะ
เช่า 2,500
2,500 อันนี้ไซส์ต้อยใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้
แล้วสีแดงสดโดดเด่นมาก
แล้ว 2,500นี่คือได้ต้องคืนภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะ
4 วันค่ะ ไม่ต้องซักทางเราซักให้เอง
อืม อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะมีเป็นสีเฉดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นสีฟ้า
ใช่ค่ะมีสีฟ้า
ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เห็นเพื่อนเจ้าสาวจะชอบใส่เป็นแบบสีเดียวกันใส่ชุดสีประมาณนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มาได้ทั้งแก๊งเลย
ใช่ ใช่ ก็มายกแก๊งไปแล้วก็จะมีโปรโมชั่นถ้ามายกแก๊งได้
เป็นยังไงคะโปรโมชั่น
อ๋อมายกแก๊งได้ด้วย บอกหน่อยสิโปรโมชั่นมายกแก๊งเอ๊ยยังไง
มาแต่ตัว เช่ายกแก๊ง
<laughs> ตอนนี้มีทำโปรโมชั่น5แถม1อยู่ก็คือเพื่อนมากัน5คนแล้วก็แบบได้ชุดฟรีไป1ชุดอะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามาหลายๆคนแล้วก็มีส่วนลดให้10-20%ค่ะ
อืม อ
โอ้โหืแล้วแต่งเพลงได้ด้วยนะใส่ชุดเนี้ย
ม ทำไมอ่ะ
ทำไม
สีฟ้าไง
นิ่มเปล่านิ่มเปล่า
นี่สีฟ้าสีฟ้าแต่ถ้าเดินดาราอาวุโสต้องนี่
สีเทา
สีเทาสีเทา สีเทา
เออเนี่ยเรียบเรียบอ่ะ
เออ จะมีอะไรอะไรอย่าง
เรียบเรียบดูมีอะไรแต่ต้องใส่ตูดปลอมนิดนึง
เนี่ยชอบมีศัพท์อะไรแปลกๆมาที่ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงเขามีความลับอย่างนี้นะเหมือนกันนะ
ไม่ได้บอกเอาไปได้ใช่ปะ ใส่ช้าง เขาเรียกว่าช้าง
สูตรปลอมช้าง
เออช้างใส่ช้าง
เขาเรียกช้าง
เดี๋ยวนี้เนี่ยอันนี้เป็นการให้ความรู้สำหรับ ผู้หญิงตัวเล็กเกินไปมันจะมี ตอนนี้เนี่ยมีเป็นกางเกงช้างหรือว่าเสริมก้น มีเสริมข้างหลังแล้วก็เสริมข้างๆได้
อืม ใช่
ไหนๆก็เข้ามาที่ร้านพี่อรพิมแล้วพาไปดูหน่อยครับว่าชุดไหนแพงที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดของร้าน
ชุดที่ถูกที่สุดจะเป็นเซตพวกแบบนี้ค่ะที่มันเป็นเซตเพื่อนเจ้าสาวที่เป็นผ้าแบบเนี้ยมาทำเป็นเซตหรือแบบชุดสีฟ้า
จะไม่โดดเด่นเป็นแค่เพื่อนเจ้าสาวเท่านั้น <laughs> ก็เลยถูกหน่อยราคาเท่าไหร่แบบนี้
1,200ค่ะ
1,200 เอง
1,200 อ๋อถูกสุดในร้านเวลาเช่าก็คือ1,200
อ่ะ
ชุดสั้นจะ1,100
บาท
ผมว่าอย่างเงี้ยแพงใช่ไหมอ่ะแล้วชุดนี้เท่าไหร่ครับอยากรู้
ชุดนี้3,000ค่ะ อันนี้ลูกค้าเช่าตัดไปงานที่สเปน
เป็น เฮ้ย
หืม
สเปนจริงๆแล้วไปแบบเขาไปเต้นระบำอะไรไม่รู้ที่สเปน
จริงเหรอแล้วข้างหน้าอ๋อข้างหน้าเป็นสั้น
โอ้ขนาด ผมเคยไปดูแล้วไอ้ฟลามิงโก้หรืออะไรเงี้ยปั๊บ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 
อ่าใช่เขาก็จะมี
แล้ว
ปั๊บปั๊บ
หมวกมีอะไรขนอะไรของเขา
โอ้โหจัดเต็มเขาสั่งตัดเลยเหรอ
อืม คือทางร้านเนี่ยเขาได้ เขาเรียกว่าอะไรมีการ concern ถึงคนตัวรูปร่างไม่เหมือนกันด้วยเพราะว่าข้างหลัง concern ค่ะเราเป็นแบบฝรั่งนิดนึง
Concern
กระแดะปะล่ะ
Concern แล้วก็ที่แพงสุดของร้านนะครับ
ก็จะเป็นชุดนี้นะคะแล้วก็เป็นชุ
ไหนไหน
ได้มาดูเร็วนี่ชุดนี้
ไหนไหน
ดสีเทา
ไหน
เพราะว่าเนื้อผ้าแน่ๆเลย
ใช่เพราะว่าเนื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บอะไรเงี้ยมันตัดยาก
ผ้าญี่ปุ่น
อ
นิดนึง
แล้วผ้านี่ผ้าอะไรครับ
ืม
เขาเรียกผ้า
ประมาณ ไม่ใช่
ใส่สบายไหมผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยสบายนะ
แต่สวยดีนะ
ลูกค้าถ้าไปงานที่แบบออกอีเวนต์ใหญ่ๆเขาก็จะมาเช่าอย่างเงี้ย
อย่างนี้
เข้าใจ
แบบนี้ก็
มันดูอลังการเนาะ
แบบนี้เท่าไหร่คะแพงที่สุด
เท่าไหร่ครับ
3,000แพงที่สุด3,000ของที่ร้านกลัว
แพงที่สุดคือ 3,000
อ๋อ
ลูกค้าจ่ายไม่ไหวก็เลย เต็มที่แค่3,000
3,000
โอเคแค่นั้นก็สบายแล้วแหละ 3,000 ยาวๆ
มีชุดไหนที่มีคนมาเช่าเยอะที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาไหมคะ
ชุดที่เป็น signature ของที่นี่จะเป็นชุดนี้น้องชอบมาก
อ
โอื
ม
้
จะมีคน
คือน้องๆเด็กบดินทร์วัยใสแถวนี้ไปออกงานพรอม
<laughs>
ไม่งั้นเอาเป็นว่าสไตล์ในชุดเช่าในร้านของพี่เป็นสไตล์ไหนให้ คุณผู้ชมเนี่ยมันจะลองเช่ากัน
อ๋อที่ร้านจะตัดชุดเป็นสไตล์เรียบโก้นะคะเน้นความหรูหราที่
ค่ะ
อืม
ไม่เวอร์จนเกินไปมี detail ที่ค่อนข้างละเอียดใส่ได้จริงแล้ว
อืม
อืม
ก็ราคากันเองค่ะ
อืม
ไม่ได้ล้ำขนาดโอกุตูครับ
นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมีรองเท้าเครื่องประดับด้วยไหมคะ
มีเครื่องประดับให้แล้วก็รองเท้ากระเป๋าให้ค่ะ
อันนี้ก็คือให้เลยภายใน
อืม
อ๋อ
3,000 บาทที่เรายืมหรือไง
คือถ้า3,000 บาทอะเราให้หมดแต่ถ้าต่ำกว่านั้นน่ะคือจะต้องเช่ารองเท้ากับกระเป๋าต่างหาก
อ
อ๋อหมายถึง 3 บาท 3,000 บาทได้ครบเซตแต่ถ้าเช่า
ื ม อืม
2,500 ก็ต้องเช่ากระเป๋า
อ่ะก็ต้องจะ ใช่
หรืออ c เซสซอรี่รองเท้าเพิ่มขึ้นมา
ค่ะแต่เครื่องประดับนี่ให้ฟรีไปเลยทุกชุดจะราคา 1,200
ฟรีไปเลยเหรอคะ
นี่พามารับ
ให้ยืม
อ๋อให้
ชมหน่อยฮะ
ฟรี
ยืมฟรี <laughs> ตกใจ
เนี่ยแหละครับ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออนมากเลยนะคะ Orapimdresses เนาะถ้าเกิดว่าสาวๆ คนไหนบ้านอยู่แถวๆนี้นะคะ ก็มาได้ที่ Tree Square อยู่ตรงทาวน์อินทาวน์แล้วมีเปิดในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ มีแฟนเพจค่ะคือตามชื่อร้านเลยคือ
อืม
Orapimdress
แต่สุดท้ายก็คือต้องมาลองมา fitting มายืมที่นี่นะ
ใช่
ใช่เชื่อว่าถ้ามาเนี่ย
คะ
ต้องเจอนุ้งเต้ยแล้วก็ญาตินุ้งเต้ยแน่นอนครับ เพราะอยู่แถวนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะบอกญาติน้องเต้ให้มาที่นี่ล่ะ
ใช่ยังไงก็ขอให้ร้านพี่มั่งมีสีสุขนะคร
ขอับ
<laughs>
บนี่
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ตอนนี้พอดีว่าเจอลูกค้าประจำของร้านนะครับก็เลยขอสัมภาษณ์นิดนึงแล้วกัน ครับผม ตกใจนี่ตลกเข้าไงตลกเข้าว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แพรค่ะ
น้องแพรให้ยินดีที่รู้จักเหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนนะ
เหรอคะ
ฮะคุณหน้าเอาละฮะ
อ่ะค่ะอ่ะค่ะ
คงฝันเฉยๆไม่เป็นไรน้อง โอ้โหไม่เกี่ยวกัน
จะได้สัมภาษณ์จะได้สัมภาษณ์สะดวก
อ๋อจะได้สัมภาษณ์ พี่ขอถามต่อแล้วกันนะ
ค่ะ
ดูดิพอมองหน้าพี่ลืมคำถามหมดเลย พอเลิกเล่นนี่ถามหน่อยว่า ผิดนี่ผิดเวลาเข้าใจป่ะสิ่งที่มันควรจะถูกเวลาไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยโอ้อ่ะถามหน่อยว่านี่คือเป็นลูกค้าประจำแล้วทำไมถึงเลือกเช่าชุดมากกว่าไปซื้อชุด
คือแพรเป็นคนออกงานบ่อย
อือฮึ
ที่บริษัทจะมีงานบ่อยก็เลยก็คือแบบไม่ชอบใส่ชุดซ้ำๆแล้วถ้าซื้ออ่ะมันก็จะแบบแพงไงคะเปลือง
อืม อืม อืมฮึ
ก็เลยเช่าน่าจะโอเคกว่า
อืมก็ดีที่สุดก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เรามีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช้สอยอย่างประหยัดแล้วก็ยังมาวันนี้เนี่ย
อือหือ
จะมาใส่ชุดซื้อชุดเอ้ยมาเช่าชุดอะไรแล้วก็จะไปงานไหน
อ่าก็คือวันนี้ที่ออฟฟิศเขาจะมีแบบปาร์ตี้ขอบคุณลูกค้า
อือฮึ
ใช่แล้วก็มีพ่วงคริสต์มาสด้วย
อือหือ
อ่าก็เลยจะว่าจะเนี่ยค่ะมาดูชุดที่นี่แล้วก็เลยว่าจะทำผมแต่งตัวที่นี่ไปเลยไปงานเลยใช่ค่ะ
นั่น อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห คริสต์มาสผมว่าคงอาจจะเป็น น่าจะเป็นโทนสีแดงเขียวมา <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
โทนแดงๆชมพูชมพู
อ๋อชมพู
อะอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทำผมไปด้วยยอมรับแล้วว่าสาวๆในนี้เขาสวยเสร็จสรรพจริงๆนะฮะนอกจากมาเช่าชุดปั๊บแต่งตัวปุ๊บแล้วก็ทำผมอะไรออกไปงานได้เลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวปล่อยให้ไปทำผมต่อแล้วกันแล้วก็ขอให้มีเอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลยระวังระวังไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะโอเคโอเค
โอเคค่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่คุยอะไรเลยเมื่อกี้พี่ตั้งใจทำงานนะเต้ย
เออแล้วแต่ อยากกินแล้วกัน
เต้ยเมื่อกี้ก็รู้ว่ามันเป็นการแสดงกันเต้ย
ใช่สิ
ฮะ
นี่ไม่คุยด้วยแล้ว
นะ
ไปช่วงโรตารี่ดีกว่าค่ะวันนี้ศิลปินที่จะมาโรตารี่ของเราเนี่ยเป็นหนุ่ม ที่ชอบแฟชั่นมากคนนี้สายแฟชั่นมากจริงพี่ชายตัวเอง
เอาเหรอ เอาไปเองเลยเหรอแล้วไม่งั้นพี่ก็ต้องไปสัมภาษณ์ต่อนะไม่งั้นอ่ะ
อืม แล้วแต่ดิไปดิ
เออ อ่ะได้อ่ะไม่งั้นไปดูก่อนฮะ ลอตเตอรี่ นะ
พี่อ๋องค่ะพี่อ๋อง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอ๋องเขมรัตน์นะครับกับช่วงนี้เลยฮะโลตารี่นั่นเองนะครับบอกตรงๆว่าอ๋องมีของเยอะมากเลยนะครับเพราะเป็นคนเนี่ยชอบแต่งตัวมากอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งมากคืออะไรรู้ป่ะเย็บเองโกหกไม่จริงซื้อมาชอบมากแล้วซื้อมาหลายใบมากปรากฏใช้อยู่2ใบถ้วนอีกหลายๆใบที่เหลือเนี่ยก็วางไว้อันนี้พูดเลยนะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับด้านในเนี่ยยังมี ปมได้อยู่เลยนะครับจากสิ่งที่เขายังไม่ได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋องก็เลยจะเอามาอย่าเรียกว่าเป็นการโละเลยเรียกว่าเป็นการว่าส่งต่อดีกว่าแบบนี้ ฝากถึงคนจะเอาไปนะครับก็ดีใจด้วยนะฮะก่อนอื่นนะครับก็เอาไปก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยจะไปทะเลไปเที่ยวไหนได้หมดเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันก็เท่ดีนะครับก็เป็นสีแบบเขียวทหารนิดนึงแล้วก็เป็นลายแบบนี่ลายเขาเรียกว่าลายลูกน้ำใช่ไหมเนาะที่กำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้นะครับก็นั่นแหละก็เอาไปใช้ได้แต่งตัวไงก็ใช้ได้นะอ๋องว่ามันก็ดูน่ารักดี mix and match นะครับก็ดีใจด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้
พี่อ๋องพี่อ๋อง
ใช่เราก็รู้แล้วนะครับว่าคุณอ๋องเนี่ยเขาให้อะไรฉะนั้นถ้าอยากจะได้ของคุณอ๋องซึ่งเป็นสายแฟชั่นจริงๆนะครับก็เจ้าของเพลงเก็บล่าสุดใช่ไหมยังไงก็อย่าลืมไปโหลดเพลงของอ๋องกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะ
ค่ะ อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นในกล้องเห็นในกล้อง
โอ้โห
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรครับ
โฟมค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
โฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้าค่ะ
อ๋อครับ
โอ้โห พูดตรง
ครับ
โคตรขยันเลย
เลขสองตัว
ฮาฮา
มันต้องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์อะใช่ไหม
เออใช่
ฮะ
รู้
มันต้องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์
เกี่ยวไหมไหนลองกดดู อันนี้การแสดงนั้นเอาให้ตลกอาหารเล่นๆอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ใครอยากจะได้ของ
อ๋อ
ลอตเตอรี่นะครับของคุณอ๋องเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้เลขยังไงดีวันนี้ลอตเตอรี่เลขที่ออกคือ
เป็นเบอร์โทรศัพท์สองตัวท้ายของน้องแพร
บอกแล้ว
โดยที่น้องโฟม
เออ
ที่เป็นเพื่อนกับน้องแพรเนี่ยจะมาบอก
เอามีท่าเอามีท่าโอเคไม่งั้นเดี๋ยว
อ๋อ เกลียดอะ
น้องโฟมเพื่อนของ
ค่ะ
ค่ะ
น้องแพร
น้องแพรค่ะ
บอกหน่อยครับ
93ค่ะ
93
93
โอเคสรุปว่าคอมเมนต์ใต้ภาพของพี่อ๋องในเฟซบุ๊กของตู้เสื้อเพื่อนนะคะเลขที่93ก็ได้รับไปเลยนะคะของพี่อ๋องค่ะ
โอเค โอเค93ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับตัวอื่นนี่ไม่ใช่93กดให้พี่หน่อย
แล้วเบอร์ของน้องอะครับ
ค่ะ00เยอะๆอะค่ะ
ไปกินเฟรนช์ฟรายต่อก็ได้
ศูนย์ศูนย์เยอะๆอ๋อ
โอ้โห แต่เจอน้องพี่ก็เสียศูนย์แล้วสิ
อืม